อะไร ขยับเข้ามา
เรามาเริ่มกันที่ บทที่1นะครับ 1น้ำใส ในหนังสือภาษาพาทีของชั้นป.2 นักเรียน ดูที่ น้ำใสนะครับ น้ำใส เด็กหญิงคนนี้ชื่อน้ำใสเขากำลังถืออะไรอยู่ ถืออะไรครับ กระติก กระติกใครรู้บ้างว่ากระติกใช้ทำอะไร ไว้ใส่น้ำใส่น้ำแข็งอะไรอย่างงี้เนาะ เขาจะเอากระติกไปให้ใครใครรู้บ้าง ไปให้เด็กผู้ชายคนนี้ก็คือภูผานั่นเอง ภูผาเขากำลังทำอะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ใครรู้บ้าง
เอาไว้ใส่น้
เล้าไก่เล้าไก่เล้าไก่มีหน้าที่อะไร เป็นที่อยู่ของไก่นะครับเล้าไก่เป็นที่อยู่ของไก่ เปิดมาต่อที่หน้า รู้จักคำนำเรื่อง รู้จักคำนำเรื่องรูปแรกครับคือรูปอะไร รูปโบ บอโอโบอ่านว่าโบ โบคือเครื่องประดับที่นักเรียนหญิงหรือผู้หญิงเขาใส่กัน ต่อไป รูปอะไรครับ รูปไข่ ขอไอ ไข่ไม้เอกไข่
ำรูปขอ
ต่อไป รูป ลอเอาเราไม้โท เล้า เล้าบอกไปแล้วมีหน้าที่ทำอะไรครับ เป็นที่อยู่ที่พักของไก่หรือของเป็ดนั่นเอง ต่อไปรออาดอราดในรูปนี้เขากำลังราดอะไรอยู่ครับ ราดน้ำเราจะราดน้ำกันตอนไหน
อา
ตอนอาบน้ำนั่นเองเราใช้ขันราดน้ำลงมาอาบน้ำนะครับ ต่อไป รูปนก นกเขากำลังทำอะไรอยู่ บินบินสะกดยังไงครับ บออีนอบิน ต่อไปรูป ปีก
ปี
ปีกปีกสะกดยังไงปออีกอปีกใครมีปีกบ้างล่ะ ก็พวกนกต่างๆไก่นั่นเองมีปีกปีกใช้ทำอะไรครับ ใช้ในการบินนั่นเอง ต่อไปรูปเด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ ยิ้มยออีมอ ยิ้มไม้โท
ยิ้ม
ยิ้มต่อไปครับ เด็กนี้ทำอะไรครับ กำลัง
มอง
มองมอองอ มองเขามองอะไร
นกค่ะ
มองอะไรใครรู้บ้างมองเห็นนก3ตัวกำลังบินอยู่ ต่อไปครับ รูปเด็กผู้ชายคนนี้ เมื่อเราเจอกันเราทักทายกันด้วยอะไรครับการ
ว่า
ไหว้ หอวอไอ ไหวไม้โท ไหว้ต่อไปครับ
ลูก
รูปนี้คือ
ลูก
รูป รออูบอรูปทำไมครูตองถึงสะกดด้วยบอใบไม้ เพราะว่าปอปาเขา อยู่ในมาตราแม่กบ มาตราแม่กบเนี่ยใครที่อยู่ในมาตรานี้เขาจะอ่านออกเสียงเป็นบอใบไม้ เมื่อเขาเป็นตัวสะกด เมื่อปอปาอยู่ในมาตราแม่กบเขาเป็นตัวสะกดแล้วจะออกเสียงเป็นบอใบไม้นะครับก็เป็นรออูบอ รูปต่อไป คอรอแอแครไม้เอก แคร่แคร่ใครรู้จักบ้างแคร่จะให้ทำอะไร
ไว้นั่งค่ะ
เอาไว้นั่งหรือเอาไว้นอนก็ได้นะครับต่อไปคำว่า ถออัวยอถวย ไม้โท ถวย ถ้วยไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ใส่อาหารนั่นเอง ยังมีคนอ่านผิดนะอ่านเป็นถออัวยอถวยได้ไหมไม่ได้ ถอถุงเป็นอักษรสูงนะครับถออัวยอ
เอาไว้ใส่
ถวยไม้โท ถวย ต่อไปครับหน้าที่3ตออะ ตะกอรออา กราไม้โท กราตะกราตะก้าเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ใส่ของต่างๆไปเที่ยวต่างๆไปวัดอย่างคุณแม่ไปวัดคุณแม่ก็จะเอาของใส่ตะกร้านะครับ ต่อไป พออึบอพึบไม้เอกพึบ พออะบอพับไม้เอกพับ พึบพับ พึบพับ เป็นยังไงนักเรียนดูรูปประกอบมีไก่อยู่3ตัวเขากำลังตีปีก เสียงดังพึบพับ พึบพับเป็นเสียงเวลาไก่เขาตีปีกดังพึบพับพึบพับนั่นเอง ต่อไปคำว่า สีแดงสีแดงสออี
สี
สีดอแองอแดงสีแดงต่อไป
แดง
สออีสีขอเอียวอเขียวสีเขียว ต่อไปครับคำว่า ผู้หญิง ผออู ผูไม้โท ผู้ หอยออิงอ
ลูกผู้หญิงค่ะ
หญิง ผู้หญิงอ้าวเราดูได้ไงครับว่าเขาเป็นผู้หญิง เพราะเขามีผมเป็นไง
เพราะมี
ผมยาวเป็นผู้หญิงนะคะต่อไปคำว่า
ผมยาว
หอลอ อะงอ หลังคออา คาหลังคาหลังคาอยู่ตรงไหนคะของบ้านคะ
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนค่ะ
หลังคาอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนบ้าน
บ้านหลังคาอยู่ข้างล่างได้ไหม ไม่ได้ ต่อไปคำว่า นออัม
น้ำ
น้ำไม้โท น้ำหอวออานอ
หวาน
หวานน้ำหวานใครเคยเห็นบ้างขวดแบบนี้ น้ำหวานเฮลบูบอยเขาใส่อะไรครับใส่ในน้ำแข็งใสมีรสหวานนั่นเองมีหลายสีเลย ต่อไป คำนี้เห็นแล้วเห็นรูปแล้วอ่านว่าอะไรคะ นออัม น้ำไม้โท น้ำขอแอะงอ แข็งน้ำแข็ง น้ำแข็งเวลาใส่ในน้ำเครื่องดื่มต่างๆทำให้เป็นไงครับน้ำเย็นต่อไป นออัมน้ำไม้โท น้ำขอแอะงอ แข็ง กอโอดอกด น้ำแข็งกด น้ำแข็งกดนั่นคือเป็นเหมือนไอติมเลยก็คือน้ำแข็งที่ทำเป็นรูปร่างต่างๆคล้ายๆไอติมนะครับ
โท
ไอศกรีมนั่นเอง
นะ
ต่อไป นออัมน้ำไม้โท น้ำขอแอะงอแข็ง
น้ำแข็ง
สอไอ ใส น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสเขาใช้สระอะไรครับ สระไอไม้มา
แข็ง
ไร ใสแบบนี้คือการเอาน้ำแข็งมาขูดกับเครื่องใสเป็นฝอยๆเป็นปุยๆอย่างนี้นะครับต่อไปคำว่า
น้ำแข็งใส
ลูกศรชี้ไปที่ไม้ไม้นะครับ
ไหม
มอไอไม้ไม้โท
ดูชิ
ไม้สอเอียบอ
มอไอไม่ หัวเอียวเสีย
เสียบ ไม้เสียบ ไม้เสียบเขาเสียบอะไรอยู่
มาเสียบ
เสียบลูกชิ้นลออูกอ
มาเสียบ
ลูกชออีนอชินไม้โท ชิ้นต่อไปครับ อันนี้เขาเป็นอาชีพอะไร เป็นคุณทหารคุณทหารกำลังทำอะไรครับ
พอ
ยออัม ยำ ไม้เอกย่ำทอเอาเทาไม้โท เท้าย่ำเท้านั่นเอง ย่ำเท้าเหมือนที่เราทำตอนเช้าเลยซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายนั่นคือจังหวะการย่ำเท้านั่นเอง คำสุดท้ายแล้ว ที่เราดูกันที่หน้าปกนะครับ กระติก กรอะกระ ตออีกอติก กระติกกระติกจีซอนเคยบอกครูว่ากระติกใช้สำหรับการใส่น้ำแข็งใส่น้ำต่างๆนั่นเองเก็บอุณหภูมิเอาไว้ โอเคเอาสมุดขึ้นมารอครูเลยครับ เอาสมุดขึ้นมา การบ้านของเรา วันนี้ เอาสมุดขึ้นมานะครับเขียนวันที่เลยวันนี้วันที่เท่าไหร่ <coughs> เปิดสมุดขึ้นมาหน้าแรกเลยนะครับเว้นวรรค1บรรทัดเขียนเลย วันจันทร์ที่7เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2564แล้วเว้นบรรทัดอีกบรรทัดหนึ่งและขีดเส้นใต้ให้สวยงาม คำชี้แจงครับคำสั่งให้เรา คัดคำศัพท์ รู้จักคำนำเรื่อง ที่เราอ่านกันเมื่อกี้เลยครับคัดคำศัพท์รู้จักคำนำเรื่อง เขียนคำสั่งและขีดเส้นใต้2เส้น คัดคำสั่งนะครับคำแรก เว้นวรรค1นิ้วชูนิ้วของตัวเองขึ้นมาค่ะ ชูนิ้วของตัวเองขึ้นมาวรรค1นิ้วนะคะแล้วเขียนคำที่2บอโอโบ วรรค1นิ้วก็เป็น ขอไอไข่ไม้เอกไข่ ใครที่เขียนคัดลายมือเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้สวยงามแล้ว อัดวิดีโออ่านกับคุณพ่อคุณแม่มาให้คุณครูด้วยนะครับในกลุ่มไลน์ เดี๋ยวคุณครูจะรอฟังนะครับว่าใครอ่านถูกหรืออ่านผิดอ่านผิดไม่เป็นไรคุณครูจะช่วยสอนนะครับ เอาไว้เจอกันคาบหน้าครับผม